ข่าวสั้นขยันเล่า อี พี นี้เปิดเผยภาพ footage และตัวอย่างแรกจากภาพยนตร์ Avatar ทู ในงาน CinemaCon ที่หลุดออกมานะครับ ต้องบอกว่าแม้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการทั้งภาพ footage และตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ก็มีแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ รวมไปถึงทีมงานล้วงแคะแกะเกานะครับ ไปขุดคุ้ยภาพรวมไปถึงวิดีโอคลิปตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้มาจนได้นั่นเองนะครับ สำหรับแฟนๆที่รอชมภาพยนตร์เรื่อง Avatar ทู หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า Avatar The Way of Water ของ James Cameron นะครับ คงจะต้องอดใจรอกันอีกสักหน่อยนะครับ เนื่องจากตัวอย่างอย่างเป็นทางการของภาคต่อนี้นะครับ จะฉายในโรงภาพยนตร์ช่วงที่มีภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ฉายเท่านั้นนะครับ ตามที่ในงาน CinemaCon นะครับ ดิสนีย์ได้ประกาศไว้ว่า ตัวอย่างจะเล่นในโรงภาพยนตร์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่จะมีการเผยแพร่ออกมาทางออนไลน์นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นทีมงานข่าวสั้นขยันเล่าล้วงแคะแกะเกาของเรา ก็ได้ไปรวบรวมภาพ footage รวมไปถึงคลิปตัวอย่างแรกที่หลุดออกมามารวบรวมให้เพื่อนๆได้ชมพอเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าชมตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการของ Avatar The Way of Water ในโรงภาพยนตร์ช่วงที่ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เข้าฉายในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะครับ แต่เชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์ก็มีการหลุดออกมาของตัวอย่างแรกของอวตารภาค สอง นี้แล้วนะครับ ทางช่องของเราก็ได้รวบรวมบางส่วนมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับสำหรับตัวอย่างแรกของ Avatar The Way of Water นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่ได้เปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญของภาคต่อนี้เลยนะฮะ ยังไม่ได้เห็นตัวละครใหม่หรือว่าเนื้อเรื่องที่สำคัญอะไร เป็นการที่พระเอกและก็นางเอกของเราเนี่ยพาทัวร์นะครับ ดาว Pandora อันสวยงามตามสถานที่ต่างๆที่สวยงามเหนือจินตนาการของมนุษย์เรานั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปดูตัวอย่างในโรงภาพยนตร์กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับตัวอย่างแรกที่หลุดออกมาบางส่วนของ Avatar ทู หรือ Avatar The Way of Water นะครับ ซึ่งปล่อยหลุดออกมาในโลกออนไลน์แล้วทางช่องของเราก็ได้รวบรวมนำมาให้เพื่อนได้ชมกันในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ อยากดูเวอร์ชั่นเต็มๆ เสียงไพเราะเสนาะหูจากดาว Pandora ของเอเลี่ยนสีฟ้า เหล่านี้สามารถไปรับชมได้ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้นะครับ พร้อมๆกับ Doctor Strange ภาค สอง นั่นเอง และนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Avatar The Way of Water นะครับที่เราได้รวบรวมทั้งภาพแล้วก็คลิปนะครับจากตัวอย่างแรกบางส่วนที่ถูกปล่อยหลุดออกมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานล้วงแคะแกะเกามากๆครับที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาให้เราได้ทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันใน อี พี นี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เช่นเคยที่จะกดไลค์กดแชร์รวมไปถึง Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวสั้นขยันเล่าครับ สวัสดีครับ